ตัวนี้อาการ ยอดฮิตของรุ่นนี้นะครับ หล่นกระแทก ตกกระแทกทับ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างแรงหน่อยจะเกิดอาการ โทรเข้าออกไม่ได้ยินเสียงนะครับ ไอ ซี Audio เสียนะครับ iPhone เจ็ด เจ็ด Plus เป็นกันเยอะนะครับ เราเช็คง่ายๆ คือเวลาเราโทร ปุ่มฟังก์ชันตรงนี้กดไม่ได้นะครับ กดไม่ได้ ลำโพงบนก็จะไม่ได้ยิน พูดไปก็จะไม่ได้ยิน Small Talk ก็จะไม่ได้ยินนะครับ อ่า เรามาดูวิธีแก้ไขกันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมแกะเครื่องออกมาแล้วนะครับ ผมแกะเครื่องออกมารอบนึงแล้วนะครับ เพื่อให้วิดีโอมัน เพื่อให้วิดีโอมันเร็วหน่อยนะครับ ไม่ให้ ไม่ให้มันการเสียเวลาครับ รับงาน ส่งจากทางไปรษณีย์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสะดวกอยู่ต่างจังหวัดอยากซ่อมกับผม ส่งไปรษณีย์มาหาผมได้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือเมนบอร์ด ตัวนี้ก็คือ ไอ ซี Audio นะครับ ตัวนี้ผมกำลังจะยกแล้วแหละ จริงๆแล้วอ่ะ กำลังจะยกแล้ว แต่ว่า ทำวิดีโอก่อน อ่ะ มาดูกันว่ายก ไอ ซี Audio ยกยังไงทำแบบไหน ยกยากไหมนะครับ อ่า ตัวนี้ก่อนที่เราจะเปลี่ยน ไอ ซี ตัวใหม่เข้าไป เราจะต้องทำการ เราจะต้องทำการ ต่อลายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต่อลายวงจร รุ่นนี้หล่นกระแทกแล้วลายวงจรเลี้ยง ไอ ซี ไฟเลี้ยง ไอ ซี ชอบขาดนะครับ ลายวงจรขาด ขาที่สามล่างขวานะครับ ตอนนี้ เราต้องต่อลวดต่อวงจรเข้าไปใหม่ แล้วก็ค่อยวาง ไอ ซี ทับลงไป ต่อแล้วก็อบนะครับ
พี่
อ๋อ ตัวนั้นไม่ไม่ตัวนั้นหน้าจอเสียนะครับ สรุปหน้าจอช็อตโหลดอยู่
อ้าว ก็พี่ไม่แล้ว ย้ายข้อมูลได้ไหมพี่
ย้ายไม่ได้ ถ้าเราไม่สั่งจอมาใส่ใหม่ย้ายไม่ได้ เพราะว่ามันต้องกดตอบรับ ที่หน้าจอ
อ๋อต้องทำแล้วมันมี ร้องทำยังไงอะพี่
ต้อง <laughs> ก็ต้องสั่งจอมาใส่
อ่ะ
สั่งจอมาใส่แล้วก็ลองเช็คเครื่องอีกรอบนึงว่ามันหายไหมนะครับ
สั่งจอเท่าไหร่อะคะ
จอจะแพงนะตัวนี้จอชุดประมาณ สองพันสองร้อย ครับ
โอ้พี่ซื้อโทรศัพท์มาแล้วเนี่ย
ใช่ ซัมซุงทุกรุ่นเลยครับ หน้าจอราคาจะสูงมาก เท่าๆกับเครื่องมือสองเลย
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าไม่รีบเอางี้ไหม
ไม่อะ
เดี๋ยวผม
เราอะไม่รีบหรอกเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมอะ นี่วันนี้รีบนะเนี่ยอุตส่าห์แวะซื้อโทรศัพท์
พรุ่งนี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันจะเอาข้อมูลออกมาได้ไหม
เออพี่เอาเมลอะไรไว้ไหม พี่เอาให้ได้มากที่สุดอะค่ะ
ได้เดี๋ยวผมขอเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งดู
ไม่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 รีบพี่เป็นพรุ่งนี้เย็นก็ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
อ่ะพี่ถ้างั้นก็ใส่อันเนี้ยไว้อะค่ะ
มีมี
พอดีวันนี้เรายุ่งไงเราก็
ใส่ ใส่ ใส่ใส่เครื่องนี้ใช่ไหมใส่เครื่องใหม่นะย้ายมานี่นะ
ใส่อันเนี้ย ใส่เครื่องเนี้ยแบบ ย้ายมันนี่ให้หมดเลยค่ะ
Galaxy เอ หนึ่งสอง
เราไม่รีบอะค่ะพี่เป็นพรุ่งนี้เย็นๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ ได้ครับเดี๋ยวผมหาวิธีเครื่องมัน
หรือวันสองวันอะไรก็ได้พี่ไหนๆแล้ว
เครื่องเครื่องมีรหัสไหมได้ตั้งรหัสไว้ไหม
ไม่ห้าหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวนะมันเครื่องที่เครื่องเก่าใช่ไหม
เครื่องเครื่องตัวที่เสีย
ไม่ได้ตั้งนะพี่เลื่อนขึ้นได้เลยอะค่ะ
ไม่ได้ตั้งโอเคครับโอเคครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เย็นๆก็ได้พี่ไม่ต้องรีบ
ได้ครับ
เดี๋ยวบ่ายๆโทรมาถามว่ายังไงอีกทีหนึ่ง
ได้ครับโอเคครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคครับครับสวัสดีครับ อ่าตัวนี้หลังจากที่เรายก ไอ ซี
พี่เราหาฟิล์มติดให้ด้วยนะอันนั้นอะอันใหม่อะค่ะค่ะ
ออกต่อลายเสร็จ ได้ครับได้ครับให้ยาข้อมูลเสร็จก่อนเนาะ แล้วเราก็ต้องลงยาแดงนะครับตัวนี้ อ่ะลงยาแดงต่อลายไว้แล้วก็อบทิ้งไว้ ให้มันแห้งนะครับ อบ ยู วี อบด้วยกล่อง ยู วี ให้มันแห้งแล้วก็รอ รอนะครับรอประมาณสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวผมมาต่อวิดีโอให้ดูอีกทีนึงนะครับ อ่ะหลังจากที่เราอบ บอร์ดทิ้งไว้สักพักแล้วนะครับ เราก็มาดู ขั้นตอนการวาง ไอ ซี กันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ อบลายเสร็จแล้วเราก็วาง ไอ ซี Audio ตัวใหม่ลงไปนะครับ ไอ ซี Audio ตัวใหม่เราก็เตรียมมา เรียบร้อยนะครับ ดู mark ดูขาอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะวางลงไป วางผิดตำแหน่งก็ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ดัง อันนี้ก็วางลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอให้บอร์ดมันเย็นนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่เครื่องแล้วก็ลอง test ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้บอร์ดยังร้อนอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ เริ่มจะเย็นแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองใส่ลองกันดูนะครับว่า เราเปลี่ยน Audio เม็ดใหม่เข้าไปแล้ว ไอ้ฟังก์ชัน speaker เวลาเราโทรมันยังจะทึบอยู่ไหม หรือว่า ยังจะได้ยินเสียงกลับมาได้ยินเสียงไหมนะครับ อันนี้ผมจะ test แค่ไมโครโฟนข้างล่างแล้วก็ลำโพงหูฟังข้างบนแค่นั้นนะครับ กล้องอะไรพวกนี้ผมจะยังไม่ใส่นะครับ เพราะว่าเรา test กันแค่อ่ะใส่เลยก็ได้อ่ะลองกล้อง ไปด้วยเลยเช็คเครื่องให้ลูกค้าหลังซ่อมเสร็จ นะครับว่ามีฟังก์ชันไหนเสียหายไปไหม เครื่องเปิดติดอยู่นะครับติดปกตินะครับ อ่ะรอสักพัก รอสักครู่ อ่า อ่าเรามาลอง test กันดูนะครับ ปกติกดโทรแล้ว speaker จะไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้หลังจากที่เราทำเสร็จ ก็มาดูฟังก์ชันตัวนี้ว่ากดได้ไหมนะครับ อ่าถ้ากดได้อย่างนี้ก็แสดงว่าน่าจะกลับมาทำงานปกติแล้วนะครับ รอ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  รอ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 อ่าได้ยินปกตินะครับรอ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  รอรอรอ รอรอรอได้ยินปกติอ่าอันนี้ก็คือ เราทำเสร็จแล้วหายแล้วนะครับ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมประกอบเครื่อง กลับคืนให้ลูกค้าติดสติ๊กเกอร์ไว้ประกันให้เรียบร้อยนะครับ น็อตครบทุกตัวนะครับร้านนี้ใส่ ใส่ใจอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้า คนไหนสนใจงานซ่อมสามารถส่งไปรษณีย์มาได้นะครับ ถ้าอยู่ไกล หรือว่าถ้าอยู่ใกล้สามารถเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ รายละเอียดในการติดต่อจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ล่างวิดีโอนี้นะครับ ตรงอธิบายรายละเอียดนะครับ ครับสวัสดีครับ